สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพาตากไข่นะคะ เราจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สูตรนี้มีหัวเชื้อก็ได้ไม่มีหัวเชื้อก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีหัวเชื้อคือต้องอาศัยระยะเวลาการตาก เป็นเดือนๆเหมือนกันค่ะ แต่ถ้ามีหัวเชื้อก็คือไม่ถึงเดือนก็แดงทั้งขวดแล้วค่ะ วันนี้ก็จะสาธิตการตากไข่ก็คือเนี่ยค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองนะคะ หรือว่าจะใช้กี่ฟองก็ได้ แต่คนทำสะดวกเท่านี้ค่ะ แล้วก็ขวดน้ำพลาสติก อันนี้ก็คือต้องล้างแล้วตากแห้งแล้วนะคะ ห้ามมีน้ำหยด ล้างให้สะอาดแล้วตากให้แห้งเพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ ห้ามมีน้ำใดๆทั้งสิ้น แล้วก็เชือกไว้มัดปากไว้แขวนตากแดดค่ะ คราวนี้เราจะมากระเทาะไข่แล้วนะคะ แล้วก็จะปอกเอา ทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นเปลือกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ที่หกออกมาไม่เป็นไรค่ะ สูตรนี้เราทำใช้มาเป็นปีแล้วนะคะ ใช้กับพวกพืชเกษตรเนี่ย ได้ผลดีมากค่ะ พืชจะออกดอกออกผลดีมากนะคะ มะม่วงเนี้ยเป็นกิ่งตอนปลูกปีเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ หรือปักชำนะคะ อาจจะเละหน่อยนะคะ เพราะว่า ลืมหยิบกลวยอะค่ะ มา ก็เอาง่ายๆเลยนะคะ หกนี่ก็เสียดายเหมือนกัน แล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ เช็ดออกให้แห้งนะคะ มัดปากค่ะ แล้วเราก็เขย่าเลยนะคะ เราจะใช้ไข่กี่ฟองก็ได้นะคะ ตากไว้7วันนะคะ แล้วค่อยเอามาทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ส่วนผสมเดี๋ยวจะบอกทีหลังค่ะ อันดับแรกต้องตากไข่ให้สำเร็จก่อน ตากไข่7วันเป๊ะพอดี ก่อนจะถึง7วันเนี้ย เราเอาน้ำประปานะคะ ต้องใช้น้ำประปาเท่านั้น เอามาเปิดให้ระเหยคลอรีนออกประมาณ5วัน นะคะ ล่วงหน้า5วันก่อนที่เราจะผสมกับไข่ค่ะ เปิดตากแดดไว้ก็ได้นะคะ ต้องใช้น้ำประปาเท่านั้น จะไปตากแล้วค่ะ ก็จะตากไว้กลางแดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ เลือกมุมที่โดนแดดทั้งวันนะคะ ตลอดวันเลยนะคะ จะดีมากเลย เนี่ยค่ะ ถ้ายังดูไม่เข้ากันแล้วก็เขย่าเพิ่มอีกนะคะ ก็ตากไว้แบบนี้เลยนะคะ ทั้งวัน เลือกมุมที่แดดจัดๆเลยค่ะ แค่นี้ละค่ะ ไว้รอติดตามตอนต่อไปนะคะ